ช่วง 3 ทุ่มกว่าๆนะครับหน้าตาชั่งวันนี้ในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับนักมวยก็ชั่งผ่านไปเกือบหมดแล้วก็เหลืออยู่คนเดียวก็คือโล่ทองนะครับที่มาลดอยู่จุด3ตอนนี้ก็เหลือแค่จุด1นะครับก็สบายๆเลยน้ำหนักนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุป8คู่ให้ได้ทราบกันนะครับผมว่าใครเป็นใครกันบ้างแล้วก็น้ำหนักเป็นยังไงกันนะสำหรับหน้าตาชั่งวันนี้ในช่วงกลางคืนนะครับก่อนที่จะชกพรุ่งนี้ 10 โมงทางพรายทีวีแล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับถึงบ่าย 2นะครับทาง ทีวีช่อง 8นะครับหมายเลข 27 นั่นเองนะครับเปิดหัวด้วยกีตาร์ CMA Academy ครับ115 ปอนด์เจอกับอายันสิงห์บุรีไฟนะครับก็115 เท่ากันนะครับทางด้านทั้งคู่นี่ก็มาขาดกันทั้งคู่เลยน้ำหนักมาสบายๆนะครับอายันก็เป็นนักชกจากอิหร่านนะส่วนกีตาร์ก็จะเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางหน่อยนะแต่ก็ดูแล้วอายันนี่ก็น่าจะมี3ยกนะตามสไตล์เลยบู๊ดุดันแต่ผมก็มองว่าถ้าอายันมาเล่นต้นๆแล้วเจอชกเช้าแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามีปัญหาอยากถือไปที่กีตาร์ก่อนละกันนะจังหวะฝีมือผมว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ส่วนคู่ที่2 ก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์นะครับเจอกับเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว102 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็ชั่ง40กิโลก็มาผ่านสบายทั้งคู่นะก็มาขาคนละนิดคนละหน่อยเชี่ยวชาญนะครับผมก็มาดูว่ารูปร่างเนี่ยยืนเทียบกันแล้วก็จะลอยกว่าหน่อยนะส่วนก้าวโพแดงก็จะได้อยู่ข้อค่ายอยู่ที่แสงมรกตนะก็การฟิตซ้อมก็จะดูดีกว่าแต่ด้วยความยาวความใหญ่นะพรุ่งนี้ผมมองว่าน่าลุ้นฝีมือเชี่ยวชาญนะด้วยความใหญ่ของน้องแล้วก็ดูแล้วแพ้นอกก็ยังมีวงในที่น่าจะขวางเป็นนะผมมองว่าน่าลุ้นเชี่ยวชาญไว้ซื้อขายออกตัวดีกว่า ส่วนคู่ที่3ครับเสือสวนหาปีกไม้เจอกับซุปเปอร์แบงค์โบเมืองพานนะครับ131 ปอนด์คู่นี้ก็มีโอกาสไม่ครบยกนะจังหวะฝีมือเสือดีแน่แต่ซุปเปอร์แบงค์ก็จะได้เรื่องลูกหนักแรงก็ได้เรื่องหลักเหลี่ยมนะครับวงในคู่นี้ก็ฝีมือเสือจะดีหน่อยแล้วก็ซุปเปอร์แบงค์ก็เพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวในเมืองกรุงนะผมก็มองว่าสภาพร่างกายยังเป็นรองเสือพอสมควรก็ยังถือห่างไปที่เสือไว้ก่อนนะดูว่าช่วงหลังก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาดีขึ้น ส่วนคู่เอกนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตเจอกับโล่ทองกวยในเมืองยิมนะ126 ปอนด์น้ำหนักก็เพชรทวีศักดิ์ตอนแรกก็มาเกินจุด5ก็ไปเข้าห้องน้ำมาก็ผ่านเลยเช่นเดียวกับโล่ทองนะมาเกินจุด3ไปเข้าห้องน้ำมาเหลือจุด1ก็ไม่น่ามีปัญหาคู่นี้ฝีมือตั้งรับจับทางทั้งคู่เลยแต่ซ้ายโล่ทองก็จะจัดจ้านหน่อยแต่เพชรทวีศักดิ์ก็ฝีมือเลือกกระดูกประสบการณ์ก็ไม่แพ้กันก็จะเหลื่อมๆหน่อยสำหรับฝีมือเพชรทวีศักดิ์พรุ่งนี้ชกในช่วงเช้านี้ผมก็ยังชอบที่เพชรทวีศักดิ์ได้เรื่องบรรยากาศแล้วก็ได้เรื่องการชกในช่วงกลางวันมาบ่อยกว่านะผมว่าการเตรียมตัวน่าจะดีกว่าส่วนรอบหลังนะครับสมิงเดชโรล่าวินิตบางแก้วเจอกับอภิสิทธิ์สอสมนึกนะครับก็เพิ่งเจอกัน3ยกล่าสุดเลยก็เป็นทางด้านสมิงเดชที่ชนะมาวันนั้นอภิสิทธิ์ก็เร่งจนหมดไปเองพรุ่งนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสเข้าม้วนเดิมเลยว่าสมิงเดชเนี่ยต้นๆหนักแรงมีหมัดมีศอกคมแต่โดนก็วูบวาบเหมือนกันคู่นี้ออกหัวออกก้อยมีโอกาสต่ำได้ทั้งคู่ แต่ใจจริงเอียงๆไปทางสมิงเดชหน่อยนะครับส่วนคู่ที่ 6 โจโฉบุมเด็กเซียนเจอกับเพชรปทุมเด็ดเพชรสีทอง103 ปอนด์นะครับโจโฉก็มาขาดนิดหน่อยส่วนเพชรปทุมก็มาพอดีเลยคู่นี้ก็เพชรปทุมก็จะได้ลอยกว่านิดนึงแต่ด้วยความแข็งแกร่งของโจโฉก็ถือว่าน่าเชียร์น่าลุ้นผมมองว่าโจโฉเนี่ยเดินไม่หยุดแน่แล้วอย่างเพชรปทุมเนี่ยถ้าโดนล็อกคอนี่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าล่าสุดก็โดนสับศอกมานะก็ดูแล้วอาจจะมีแผลเก่าก็ได้ส่วนคู่รองเสือเพชรเกียรติชัดชัยนะครับ104 ปอนด์เจอกับวันชนะโบเมืองพานคู่นี้ก็มีโอกาสไม่ครบยกทั้งคู่นะก็ดูแล้วน้ำหนักเนี่ยเสือเพชรจะคุมมาเยอะหน่อยวันชนะจะคุมมาไม่เยอะนะแต่ก็จะได้เรื่องของรูปร่างที่ยาวกว่านะผมมองว่าต้นๆเสือนี่น่ากลัวแน่แต่ผมซื้อความยาวความใหญ่ของวันชนะไปปลายนะผมมองว่ามีศอกแล้วก็การคุมเกมของเสือเพชรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคู่เอกนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยว123 ปอนด์ก็มาพอดีเช่นเดียวกับซื่อสัตย์ หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับหรือว่ามานพยิมนะครับผมซื่อสัตย์ก็จะได้ในเรื่องเก๋าเกมนะเพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวในวันล่าสุดก็หมดได้เหมือนกันส่วนทางด้านลูกขวัญนะก็เพิ่งโดนน็อกมาอ่ะก็ต่างคนต่างแพ้มาเจอกันที่นี่ผมยังซื้อความหลากหลายของซื่อสัตย์แล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงกลับมาเคลื่อนไหวไว้แล้วผมมองว่าแพ้วงนอกจะมีวงในและวงในของซื่อสัตย์ก็เชื่อถือได้นะลูกล็อกลูกจับลูกมัดลูกตีผมว่าเหนียวแน่นเลยผมชอบซื่อสัตย์ลุ้นกันได้ยาวๆนะครับฝากไว้8ตัวนะครับก็มีกีตาร์เชี่ยวชาญมีเสือมีเพชรทวีศักดิ์นะครับมีสมิงเดชโจโฉ วันชนะแล้วก็ซื่อสัตย์ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วยนะครับส่วนใครจะตามหรือสวนได้ไม่ว่ากันเลยนะครับเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ